สวัสดีครับ พบกับร้านเปลี่ยนยางขอบประตูกันเสียงนะครับ วันนี้ผมก็จะติดตั้งของ ฟอร์จูเนอร์ ตัวแรกนะครับ คันนี้เปลี่ยนครบชุดนะครับ ประตูสี่บานแล้วก็บานท้ายด้วย ฟอร์จูเนอร์ รุ่นนี้เปลี่ยนง่ายนะครับ เราก็แกะกาบออกมาแล้วก็สามารถดึงยางเดิมออกได้เลย แล้วก็เอายางใหม่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ คุณสมบัติของยางขอบประตูก็คือเน้นกันเสียงนะครับ ลดเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสาร แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มีน้ำรั่วน้ำซึม ก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ เพราะว่ายางที่เราเปลี่ยนเข้าไป ตัวยางนวมมันจะโป่งนะครับ โป่งแล้วก็ใหญ่กว่าของเดิมนะครับ ทำให้การปิดประตูมันแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยลดเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารกันน้ำได้ด้วยนะครับ ยางขอบประตูที่เราเปลี่ยนอยู่นี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้กับรถทุกรุ่นนะครับ มันจะใส่ร่วมกันนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวยางที่ติดอยู่กับตัวบอดี้รถนะครับ ส่วนยางที่ติดอยู่กับบานประตู อันนี้จะเป็นงานเฉพาะรุ่นนะครับ เราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ ร้านเราอยู่ซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ตลาดศรีวลีพลาซ่า ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนี้ ก็มาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ เราก็ติดตั้งให้ หรือว่าลูกค้าท่านใดจะสั่งไปติดตั้งเองนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากครับ เราก็ส่งให้นะครับ เก็บเงินปลายทาง ฟอร์จูเนอร์ นะครับ ฟอร์จูเนอร์ ราคา สองพันแปดร้อย บาท ราคานี้รวมฝาท้ายด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ